เจ้าชายเบเลอร์ ทาร์แกเรียน เบรกสเปียร์ เป็นโอรสองค์โตของกษัตริย์แดรันที่สอง และเป็นรัชทายาทผู้ทรงเกียรติ และได้รับความรักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลทาร์แกเรียน สมญาเบรกสเปียร์ เขาได้รับฉายานี้หลังจากการประลองที่น่าจดจำ โดยเขาสามารถโค่นอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ ในการประลองที่จัดขึ้นเพื่อยุติความขัดแย้งเรื่องการสืบทอดบัลลังก์ เขาแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเที่ยงธรรมอย่างแท้จริง นักปกครองที่ชาญฉลาด เบเลอร์ไม่เพียงแต่เก่งในรบเท่านั้น แต่ยังเป็นมือขวาของบิดาในฐานะผู้พิทักษ์อาณาจักร หรือ Hand of the King เขาสามารถรักษาความสงบสุขและความยุติธรรมในอาณาจักรในช่วงเวลาที่เปราะบาง โศกนาฏกรรมที่แอชฟอร์ด ชีวิตของเขาสิ้นสุดลงอย่างน่าเศร้าและไม่คาดฝันในปี 211 AC หลังพิชิตดินแดน ในงานประลองที่แอดฟอร์ด เขาเสียชีวิตอย่างกล้าหาญขณะปกป้องน้องชายของตนเอง คือเจ้าชายเอเรียน ในการประลองตัดสินด้วยการต่อสู้ หรือ Trial by Combat ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครั้งใหญ่ในเวลาต่อมา มรดก การเสียชีวิตของเขาเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สร้างความตระหนกตื่นตระหนกให้กับอาณาจักร ด้วยความเป็นที่รักของประชาชน การจากไปของเขาทำให้สายการสืบทอดบัลลังก์วุ่นวาย และนำไปสู่ยุคที่เรียกกันว่า ความตายแห่งสายพันธุ์มังกรในเวลาต่อมา